รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันพุธที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องราวพลังงานมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็ไปเริ่มต้นกันเลยที่ทางภาพรวมการใช้น้ำมันนะคะ เฉลี่ยเดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ เก้า เดือนแล้วนะคะ โดยคุณนันทิกาทางสุพานิชอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานบอกว่าภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ เฉลี่ยเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนกันยายนนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านลิตรต่อวันค่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าเรามาแบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะ ก็แบ่งเป็นในกลุ่มของน้ำมันเบนซินนะคะ ก็มีการใช้เนี่ยเฉลี่ยที่ประมาณ สามสิบสอง ล้านลิตรต่อวันค่ะ อันนี้เพิ่มขึ้น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็กลุ่มดีเซลเองค่ะ มีการใช้เฉลี่ยที่ประมาณ หกสิบเก้า ล้านลิตรต่อวันค่ะ ลดลงนะคะ อันนี้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าคือพอราคาสูงคนใช้ก็ลดน้อยลงเนาะ ในขณะที่น้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์นะคะ หรือว่า เจ็ต เอ วัน ค่ะ มีการใช้เฉลี่ยที่ประมาณ สิบสามจุดสอง ล้านลิตรต่อวันค่ะ เพิ่มขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นไปตามฤดูการท่องเที่ยวที่ตอนนี้เองเนี่ยพอหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลาย ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวกันมากขึ้น นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เดินทางมาเที่ยวบ้านเรา นักท่องเที่ยวบ้านเราก็เดินไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ก็สลับกันเนาะ ทำให้การใช้น้ำมัน เจ็ต เอ วัน เนี่ยนะคะ เพิ่มขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว แล้วก็ปลายปีนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่าเป็นฤดูการท่องเที่ยวนะคะ ในขณะที่การใช้ก๊าซปิโตรเลียมเหลว หรือ แอล พี จี ค่ะ มีการใช้อยู่เฉลี่ยที่ประมาณ สิบแปด ล้านกิโลกรัมต่อวันนะคะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้เคียงกับของเดิมนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้ก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือว่า เอ็น จี วี มีการใช้เฉลี่ยที่ประมาณ สามจุดสี่ ล้านกิโลกรัมต่อวัน เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ ในขณะที่การนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง เราก็มีการนำเข้าเหมือนกัน เรานำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่นสามพัน บาร์เรลต่อวันนะคะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มูลค่าการนำเข้ารวม เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ ในขณะเดียวกันเราก็ยังมีการส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปที่บางประเภทที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ก็ออกไปต่างประเทศอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาร์เรลต่อวันนะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มูลค่าการส่งออกรวมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ล้านบาทต่อเดือนค่ะก็มีการคาดการณ์นะคะ คุณณัฐิกาคาดการณ์ว่าประมาณสิ้นปีนี้นะคะ ประมาณไตรมาสสี่ของเราเนี่ยนะคะ ความต้องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ น่าประมาณเพิ่มขึ้นสักประมาณ สามจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวแล้วนะคะ แล้วก็ยังเป็นฤดูของการเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆด้วยนะคะ แน่นอนว่าทำให้ความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ในขณะที่การใช้น้ำมัน เจ็ต เอ วัน นะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ส่วนดีเซลค่ะ เพิ่มขึ้น แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะน้ำมันเบนซินค่ะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แอล พี จี นะคะ อันนี้จะลดลงประมาณ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ภาพรวมทั้งปีก็มีการคาดการณ์เหมือนกัน บอกว่าทั้งปีเนี่ยน่าจะมีความต้องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านลิตรต่อวันนะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะคะ โดยเฉพาะการใช้น้ำมัน เจ็ต เอ วัน เนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอนว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเป็นผลมาจากการฟื้นฟูในเรื่องของด้านการท่องเที่ยวหลังจากที่โควิด สิบเก้า คลี่คลายลงไปแล้ว แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยยังมีนโยบายจากรัฐบาลเนี่ยที่มีการประกาศนโยบายฟรีวีซ่านะคะ อันนี้แหละจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวทางด้านอากาศยานเนี่ยมากขึ้นนะคะ ในขณะที่ทางบริษัทเอกชนนะคะ อย่างบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตท.สผ.ค่ะ โดยคุณสำริดสำเนียงนะคะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มงานการเงินและการบัญชีของปตท.สผ.นะคะ บอกว่าปตท.สผ.เนี่ยเตรียมประกาศแผนการลงทุน ห้า ปีแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่ปีหน้านะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็เป็นฉบับใหม่นะ ก็จะประกาศในเดือนธันวาคมนี้นะคะ จากแผนลงทุนเดิมก็คือปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย มีการจัดสรรเงินลงทุนประมาณ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะคะหรือว่าประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้เองก็ยังมีการคาดการณ์ด้วยนะคะว่าปริมาณการขายปิโตรเลียมเนี่ยเฉลี่ยระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เฉลี่ยที่ประมาณโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเฉลี่ยที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาร์เรลต่อวันนะคะแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาร์เรลต่อวันนะคะแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะขึ้นไปอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาร์เรลต่อวันนะคะแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาร์เรลต่อวันนะคะแน่นอนว่าปัจจัยเนี่ยที่จะเข้ามาหนุนผลประกอบการในปีหน้านะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็มาจากปริมาณการขายเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นนะคะจากโครงการ จี หนึ่งทับหกหนึ่ง นะคะหรือว่าเอราวัณนั่นเองนะคะก็จะผลิตเต็มกำลังการผลิตที่ แปดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันค่ะในเดือนเมษายนปีหน้านะคะในขณะที่ราคาก๊าซธรรมชาติเองเนี่ยก็ปีหน้าเนี่ยเฉลี่ยคาดว่าน่าจะชะลอตัวเล็กน้อยนะคะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าจุดหก นะคะถึง ห้าจุดเก้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะขอโทษค่ะต่อล้าน บี ที ยู นะคะจากปีนี้นะคะก็คาดว่าน่าจะเฉลี่ยที่ประมาณหกเหรียญสหรัฐต่อล้าน บี ที ยู นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะแน่นอนว่าในปีหน้าเองเนี่ยก็ยังคงมีปัจจัยเสี่ยงนะเพราะว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยยังคงมีความผันผวนค่ะก็คาดว่านะคะราคาน้ำมันดิบเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะจากปีนี้เนี่ยที่มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเฉลี่ยที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะแล้วก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงนะคะจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะแล้วก็มีปัจจัยแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนแล้วนะคะก็ยังมีอัตราดอกเบี้ยด้วยที่บอกว่าธนาคารกลางเนี่ยน่าจะมีการปรับขึ้นนะคะเพราะว่ามีในเรื่องของสงครามนะคะรัสเซียยูเครนแล้วก็ยังมีอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสด้วยแน่นอนว่าอันนี้แหละจะมีผลต่อราคาน้ำมันดิบในระยะถัดไปนะคะนอกจากนี้เองค่ะทางปตท.สผ.นะคะก็อยู่ระหว่างเรื่องของการพิจารณาการลงทุนในธุรกิจใหม่ถึง สาม ด้านด้วยกันนะคะได้แก่นะคะ Carbon Solution นะคะซึ่งอันนี้แหละจะให้บริการการดักจับแล้วก็กักเก็บก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับนิคมอุตสาหกรรมหรือว่าบริษัทในนิคมอุตสาหกรรมรอบๆอ่าวไทยนะคะก็คาดว่าลูกค้ากลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นบริษัทในกลุ่มของปตท.เองนะคะโดยพื้นที่อ่าวไทยช่วงบนเนี่ยมีโครงสร้างใต้ทะเลที่มีศักยภาพนะคะแล้วก็เป็นแหล่งที่จะสามารถกักเก็บตรงนี้ได้นะคะธุรกิจที่สองค่ะ Low Carbon Energy นะคะซึ่งอันนี้แหละจะมีทั้งกลุ่มพลังงานหมุนเวียนนะคะแล้วก็ Power to X นะคะซึ่งเป็นโครงการไฮโดรเจนนะคะที่ทางปตท.สผ.เนี่ยได้เข้าไปร่วมลงทุนเนี่ยก่อนหน้านี้แล้วนะคะธุรกิจที่สามค่ะ Advanced Technology นะคะหรือว่า เอ ไอ หรือว่า Robotics นั่นเองนะคะซึ่งทางบริษัทเนี่ยได้มีการตั้งบริษัทย่อยเนี่ยมา สี่ ปีแล้วนะคะซึ่งปัจจุบันก็อยู่ระหว่าง Scale Up นะคะเพื่อหาลูกค้าเพิ่มเติมนะคะแน่นอนว่าก็มีเป้าหมายนะคะที่จะทำให้ธุรกิจใหม่เนี่ยสร้างกำไรเนี่ยอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะนอกจากนี้เองค่ะทางปตท.สผ.ก็บอกว่าเขาก็ยังคงมองหาโอกาสที่จะเข้าซื้อกิจการในโครงการก๊าซธรรมชาติที่มีต้นทุนต่ำต่อไปด้วยนะคะอ่ะนั่นก็เป็นการขยายการลงทุนของทางปตท.สผ.นะคะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ไปดูกันอีกหนึ่งบริษัทค่ะนั่นคือบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะก็มีรายงานข่าวมานะคะว่าทางบริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชนนะคะก็ร่วมกับทางบางจากค่ะบริษัทวินโนนี่จำกัดนะคะซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบางจากนะคะจัดตั้งบริษัท Smart อี วี Bike จำกัดค่ะเพื่อประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการให้เช่าซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างในบริเวณใกล้เคียงสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะรวมไปถึงธุรกิจอื่นๆด้วยที่เกี่ยวข้องกับการให้เช่าซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าค่ะโดยทาง บี ที เอส นะคะจะถือหุ้น หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทาง วินโนนี่นะคะถือหุ้น สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะนอกจากนี้เองนะคะทางบางจากเนี่ยก็ได้มีการนำน้ำมันดีเซลกำมะถันต่ำนะคะซึ่งถือว่าเป็นน้ำมันลดฝุ่นนะมาตรฐานยูโรไฟว์เลยนะคะก็ขายมาต่อเนื่องและเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะในปั๊มบางจากแล้วก็เอสโซเดิมนะคะในพื้นที่กรุงเทพ สองร้อยยี่สิบสี่ สาขาค่ะก็จะเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะคะซึ่งอันนี้แหละแน่นอนว่าจะเป็นหนึ่งแนวทางนะคะในการที่จะช่วยลดปัญหาฝุ่นละอองแล้วก็ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะเพราะว่ากำมะถันในน้ำมันเนี่ยเมื่อถูกเผาไหม้เนี่ยจะเกิดเป็นซัลเฟตนะคะแล้วก็มีการจับกับมลพิษอื่นทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามาใช้น้ำมันตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่จะในการช่วยกำจัดฝุ่นละอองตรงนี้ได้นะคะไปต่อกันที่อีกหนึ่งบริษัทค่ะอันนี้เป็นเรื่องของไฟฟ้าบ้างนะคะบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า Eco Group ค่ะโดยคุณเทพรัตน์เทพิทักษ์นะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Eco Group บอกว่า Eco Group ได้มีการเสนอขายหุ้นกู้ Green Bond ครั้งแรกนะคะมูลค่ารวม เจ็ดพัน ล้านบาทค่ะให้กับนักลงทุนสถาบันและก็นักลงทุนรายใหญ่นะคะเมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาถือว่าได้รับความสนใจจากนักลงทุนนะคะที่แสดงความจำนงเนี่ยต้องการลงทุนถึง สองหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะในขณะที่หุ้นกู้ Green Bond ของ Eco Group เนี่ยเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือหุ้นประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้จำนวน ห้า ชุดนะคะรวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ย เจ็ดพัน ล้านบาทค่ะอายุก็ สามถึงสิบห้า ปีนะคะอัตราดอกเบี้ย สามจุดสามห้า ถึง สี่จุด หกห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แน่นอนว่าเงินที่ได้นะคะ ก็จะนำไปใช้ชำระคืนเงินทุนโครงการเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ประเภทพลังงานหมุนเวียนที่มีอยู่เดิมนะคะ ของบริษัทแล้วก็บริษัทในเครือด้วยนะคะอ่านั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็นำมาฝากกันนะคะ วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ ไทยนิวส์ขีดออนไลน์ ดอท คอม นะคะ เว็บไซต์ energy time online dot com นะคะ แล้วก็มี Instagram YouTube Channel Facebook Fanpage นะคะ มี TikTok นะคะ แล้วก็ Podcast ด้วยนะคะ สามารถติดตามพวกเราเนี่ยได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน